ดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ มื้อนี้ช่องมีกินมีใช้แชนแนลนะคะ เอาข้าวไร่นะคะ มาให้ติดตามนะคะ หลังจากที่เมื่อกี้ขาดฝนขาดน้ำเนาะค่ะ ณ ฝนบ่ตกนะคะ ฝนบ่ตกเฮ็ดให้ข้าวของเฮาสะบัด ขาดน้ำสะบัดใบ แล้งนะคะ เขาเอิ้นว่าแล้งเนาะ ฝนแล้งใบมันก็เลยสะบัดนะคะ มื้อนี้เลยเอามาให้เบิ่งค่ะ มาติดตามให้เบิ่งว่าข้าวเฮากำลังท้องใหญ่ล่ะค่ะ ท้องมาน เฮาเอิ้นว่าข้าวมานเนาะ ตอนนี้ตั้งท้องใหญ่แล้ว บางต้นก็จะโผล่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าต้นที่มันตั้งท้องใหญ่แล้วแบบใด นี่ค่ะ กำลังจะโผล่ นี่เด้อค่ะ กำลังจะโผล่แล้วนะคะ ใบเริ่มเรียวแล้ว เหลือใบเดียวค่ะ เห็นบ่ เหลือใบเดียว แล้วก็จะโผล่ไอ้ถอดรวงออกมาแล้วนะคะ จะถอดรวงออกมาแล้ว ตรงนี้เป็นหม่องที่บ่ได้สะบัดแล้งเด้อค่ะ จะว่าบ่สะบัดก็สะบัดอยู่ดอก เพราะว่าฝนบ่ตกอยู่ประมาณอาทิตย์กว่าๆค่ะ บางหม่องจนว่าจะตายพู้นละค่ะ แต่ตรงนี้นี่เขาอยู่ที่ตรงลุ่มตรงน้ำขังนะคะ ตรงน้ำขังเขาก็เลยยังสดชื่นอยู่ พอจากที่มันแล้งคักๆเมื่อกี้ พอได้ฝนลงมา มื้อนี้ฝนตกได้มื้อที่ 3 แล้วค่ะ ฝนตกมื้อที่ 3 แล้วนะคะ มันก็เลยฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากที่สะบัดขาดน้ำไปเมื่อกี้ กำลังจะตั้งท้องเมื่อกี้ ถ้าฝนบ่มานี่คือเสียหายหลายเลยค่ะ เพราะว่าม่านหรือตั้งท้องในช่วงขาดน้ำเนาะค่ะ ถือว่าท้องไอ้เขาตั้งท้องได้บ่สมบูรณ์ เป็นหยังคือว่าบ่สมบูรณ์ เพราะว่ามันแล้งช่วงที่เขาท้องอ่อนๆ คลิปที่ผ่านมาเฮาลงคือตั้งท้องอ่อนๆแม่นบ่ค่ะ ช่วงนั้นคือเขาแล้งค่ะ พอแล้งแล้วได้น้ำได้ฝนบ่เต็มที่ เฮ็ดให้การตั้งท้องกะบ่สมบูรณ์ดีนะคะ แต่ก็ยังถือว่าดีตรงที่ฝนตกลงมาให้นะคะ 3 มื้อติดต่อกันแล้วเดี๋ยวนี้นะคะ จากที่เขาขาดน้ำเมื่อกี้เขาก็เลยฟื้นคืนชีพ ถือว่าใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ ก็รอลุ้นต่อไปว่าฝนไอจากที่เขาจะถอดรวงแล้วนะคะ บางหม่องคือถอดรวงออกแล้วเด้อค่ะ กำลังโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ตรงนี้นี่คือตั้งท้องนะคะ ตั้งท้องใหญ่เต็มที่แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เอามาให้เบิ่งค่ะ เอามาติดตามให้เพื่อนๆทุกท่านได้เบิ่ง เพื่อเอาไปปรับใช้ในรั้วในสวนของตัวเอง ว่าช่องมีกินมีใช้ของเฮาเพิ่นปลูกข้าวปลูกน้ำไว้นะ ในรั้วในสวนเป็นแบบใดกันแล้วนะคะ ก็เลยเอามาให้ทุกท่านได้ติดตามได้เบิ่งผล การเจริญเติบโตของข้าวไร่นะคะ ที่เฮาลงให้เบิ่ง เพื่อว่าจะได้เอาไปปรับใช้ในรั้วในสวนของตัวเองนะคะ หลายท่านเพิ่นก็ทักถามมาว่ามันก็งามอยู่แล้ว ไอ้ลักษณะการข้าวของข้าวไร่เป็นจั่งใดนะคะ เพิ่นก็ทักถามอยู่ อันนี้คือเฮามาให้ติดตามให้เพิ่นได้เบิ่งนะคะ ผู้เพิ่นสนใจเนาะ ชาวยูทูบของเฮา บางคนเพิ่นเอาไปใช้ในรั้วในสวนอีหลีของเพิ่นนะคะ เอาไปใช้จริงๆ นะคะ เพิ่นก็สิได้ตัดสินใจนะคะ อย่างช่องมีกินมีใช้ของเฮา เฮาก็เอามาเฮ็ด มาทำนะคะ แล้วก็ลงคลิปลงหยัง ได้ความรู้อีหยังเฮามาแชร์ประสบการณ์กันเนาะค่ะ ชาวยูทูบการเกษตรของเฮานะคะ ผลเป็นจั่งใดนะคะ เห็นผู้เพิ่นเฮ็ดตรงนั้นเป็นแบบนี้ก็เอามาปรับใช้ในรั้วในสวนของตัวเองนะคะ นี่ก็คืออีกผลงานหนึ่งนะคะ ที่เฮาเอามาติดตามให้เบิ่งนะคะ ว่าการปลูกข้าวไร่ในรั้วในสวนแล้วเนี่ย ผลเป็นจั่งใดนะคะ ผลเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ มื้อนี้คือวันที่ 6 กันยายนเด้อค่ะ มื้อนี้คือวันที่ 6 กันยายน 2566 นะคะ ก็เลยเอาผลมาให้เบิ่งนะคะ ครั้งต่อไปเฮาก็จะติดตามให้ทุกท่านได้เบิ่งเรื่อยๆ นะคะ ได้ชมนะคะ เพื่อเอาเป็นแนวทางนะคะ ถือว่าเป็นแนวทางในชาวยูทูบของเฮา สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ่เข้าใจตรงใดก็ฝากข้อความไว้ใต้คลิปของเฮาเด้อค่ะ เพื่อที่จะได้มาตอบให้ทุกท่านเนาะ